สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขสยามคูโบต้าเกษตรทิพย์ครับ
ซึ่งศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ เป็นที่รวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ ทางด้านการเกษตรที่เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ของชาวชุมชนเกษตรทิพย์เอง รวมไปถึงการส่งเสริมทั้งจากภาครัฐและเอกชนอีกด้วยค่ะ
แต่กว่าจะมาเป็นชุมชนที่แข็งแรงอย่างทุกวันนี้นั้นไม่ง่ายเลยครับ แต่ด้วยความตั้งใจจริงและการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็ง ก็ทำให้ชุมชนแห่งนี้กลายเป็นชุมชนต้นแบบด้านการเกษตร ที่พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกท่านเข้ามาเรียนรู้กันครับ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขสยามคูโบต้าเกษตรทิพย์เกิดขึ้นจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนบ้านอุ่มแสง หลักการทำงานของกลุ่มคือ มีการสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อพัฒนาชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยการเป็นเจ้าของกิจการการเกษตรแบบครบวงจร บริหารกิจการโดยยึดหลักความโปร่งใส สมาชิกมีส่วนร่วม โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางการดำเนินการ พัฒนากลุ่มและเครือข่ายให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่เข้มแข็ง พร้อมทั้งการบูรณาการ ร่วมกับหน่วยงานภาคีพัฒนาทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชนในการขับเคลื่อน
ทางเลือกและก็ทางรอดของเกษตรกรไทยต้องทำเกษตรอินทรีย์ทำแบบย้อนยุคเหมือนกับอดีตแต่ก่อนที่พ่อแม่เคยทำมาเราไม่ต้องไปพึ่งปัจจัยภายนอก เรานำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นเรามา มาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทำเป็นปุ๋ยหมักใช้เองพอทำสามปีเรามีข้อมูลว่ามันสามารถลดต้นทุนได้จริงนะครับก็เลยรวมกลุ่มกันเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดเราได้หาคนที่มีอุดมการณ์เหมือนกับเรามาทำกิจกรรมร่วมกันก็ทำปุ๋ยใช้เองเพื่อที่จะลดต้นทุนให้ได้ถ้าเราลดต้นทุนได้นะครับผลผลิตราคาอาจจะไม่สูงแต่เราก็ยังมองเห็นกำไร โดยสมาชิกที่เราเริ่มต้นกันก็ เจ็ดสิบสี่รายจากนั้นมาปีสี่แปด สี่เก้าสมาชิกเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเรามีสมาชิกอยู่สี่ร้อยเก้าสิบคนกิจกรรมที่เราทำแรกๆเลยนี่นะครับก็จะเน้นในการทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เป็นหลักพอทำมาพักหนึ่งเราก็มองเห็นว่า เราทำแล้วผลผลิตออกมาดีเราก็น่าจะต่อยอดในเรื่องของการทำการตลาด ของข้าวก็เลยมาทำข้าวอินทรีย์ก็เริ่มแปรรูปข้าวมาปีสี่แปด สี่เก้ามาเรื่อยมาพอเราทำแล้วมันมีช่องทางที่จะไปได้เพราะว่ามีลูกค้าตอบรับค่อนข้างที่จะเยอะ เราก็เลยแปรรูปข้าวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่งเสริมเกษตรกร ทำข้าวอินทรีย์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ และนั่นก็คือความตั้งใจจริงของสมาชิกภายในชุมชน จนก่อให้เกิดการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งค่ะ
ใช่ครับ นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากภาคีภาคส่วนต่างๆ ทั้งหน่วยงานรัฐและหน่วยงานเอกชนครับ
และสยามคูโบต้าก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่เล็งเห็นความสำคัญในด้านการพัฒนาชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยการส่งเสริมกิจกรรมด้านการเกษตรผ่านโครงการต่างๆ จนก้าวมาเป็นโครงการชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขค่ะ โครงการชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขสยามคูโบต้า เป็นโครงการที่สยามคูโบต้าก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อให้เกษตรกรไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยโครงการชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขสยามคูโบต้า เกิดจากความร่วมมือระหว่างสยามคูโบต้าและชุมชนเกษตร ที่มีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็ง และมีความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน แนวทางการดำเนินงานของโครงการชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขสยามคูโบต้า แบ่งออกเป็นสามช่วงคือ ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยมีโครงการต่างๆของสยามคูโบต้า อาทิ การส่งเสริมการทำนาดำ เกษตรปลอดการเผา การปลูกพืชบำรุงดิน การขยายแปลงนา และการจัดการเครื่องจักรกลการเกษตร ที่จะช่วยให้เกษตรกรนำไปประยุกต์ใช้ จนสามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต อันจะนำไปสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้น โดยศูนย์เรียนรู้ชุมชนพลังเกษตรสร้างสุข เป็นเสมือนสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจของสยามคูโบต้าและชุมชนที่เข้มแข็ง จนสามารถพัฒนากลุ่มเป็นชุมชนต้นแบบ เพื่อมอบองค์ความรู้ต่างๆสู่ชุมชนใกล้เคียง
ทาง สยามคูโบต้าเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับเราก็คือให้ทดลองปลูกพืชหลังนาก็คือเอาถั่วเหลืองมาปลูกก็ปรากฏว่ามันเห็นชัดเจนนะครับถั่วเหลืองเราอาจจะไม่ได้มีกำไรมากนักนะครับแต่ไม่ขาดทุนนะครับแต่ สิ่งที่เราได้ก็คือเราได้เรื่องดินดินเราดีขึ้น พอดินดีขึ้นมันจะส่งผลต่อผลผลิตนาข้าวทำให้ข้าวเราได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับทางสยามคูโบต้าเข้ามาช่วยแนะนำให้เราเก็บฟางข้าวในแปลงนาเพื่อที่จะเอามาไว้เลี้ยงสัตว์แล้วก็เอามาทำปุ๋ยหมักจากฟางข้าวในการนำเอาเครื่องจักรมาใช้ในการทำการเกษตรเพื่อที่จะลดต้นทุนมันก็ลดต้นทุนได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหนึ่งมันประหยัดเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วก็ มาช่วยแก้ไขในเรื่องของการ ลดต้นทุนในเรื่องของค่าแรงงาน
ผมว่าเป็นโอกาสดีของกลุ่มเกษตรกรที่ทางบริษัทสยามคูโบต้าเข้ามาให้ความรู้ในเชิง เทคโนโลยีประกอบไปกับการทำให้เป็นตัวอย่างนะครับผมว่าเป็นโอกาสดีมากเลยที่เราจะมีการพัฒนาแล้วก็ทำแบบยั่งยืนแล้วก็ลดต้นทุนในอนาคต
การรวมกลุ่มของชุมชนเกษตรทิพย์เกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันของคนในชุมชน จนกลายเป็นพลังที่สร้างสรรค์ให้ชุมชนแห่งนี้ กลายเป็นชุมชนต้นแบบด้านการเกษตรอย่างแท้จริง เช่นทุกวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ และสิ่งที่ได้มาไม่เพียงแต่รายได้ที่เพิ่มขึ้นของชาวชุมชนนะคะ ยังรวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น และระบบนิเวศก็กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
นอกจากนั้นความแข็งแรงของชุมชนยังช่วยให้สภาวะด้านสังคมของชุมชนนี้ดีขึ้นตามไปด้วยครับ
และสิ่งที่ได้กลับคืนมาที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือรอยยิ้มค่ะ
รอยยิ้มของชุมชนเกษตรทิพย์ไม่ได้กลับคืนมาในรูปของรายได้เพียงอย่างเดียว แต่ยังมีรอยยิ้มที่เกิดจากสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น และสภาพสังคมที่ดีขึ้น ซึ่งเกิดจากโครงการเกษตรอินทรีย์ต่างๆ ที่ได้รับการส่งเสริม จนทำให้สภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมของชุมชนแห่งนี้น่าอยู่ขึ้น
คือประโยชน์ที่เราได้รับนะใช่ไหมครับคือหนึ่งแหละครับคือสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงครับทุกคนก็ได้ทานข้าวที่ปลอดสารขึ้นมาเราสามารถที่จะอยู่ชุมชนได้โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหาหมอหาอะไรเหมือนไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนมันมีแต่สารเคมีอะครับ
ระบบนิเวศแต่ก่อนนี้ ยาฆ่าแมลงเยอะนะเฉพาะบริเวณที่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 บ้านน่ะรอบๆนาคนอื่นเขาไส้เดือนยังไม่มีเลยแต่แปลงที่เป็นอินทรีย์จะมีไส้เดือนเยอะแล้วตรงที่ไส้เดือนมันอยู่เยอะๆเข้ามันก็ดี
ความสุขที่แต่ละคนเขาได้รับนะมันเปรียบไม่ได้ด้วยเงินเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เห็นชัดเจนว่าเป็นรายได้ที่มันเกิดขึ้นถ้าเรามาทำกิจกรรมร่วมกันมีความสุขเกษตรกรเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วย นี่คือรายได้ที่มันซ่อนอยู่
ภูมิใจที่ มีกรรมการแต่ละหมู่บ้านมามามีส่วนร่วมในในกลุ่มคือจะเป็น หมู่บ้านละสองคนสามคนอย่างเงี้ยมาประชุมแล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ นำสิ่งดีๆไปสู่พี่น้องประชาชน
เราก็อยากจะรวบรวมความรู้ที่เราได้จากการแลกเปลี่ยนกันนี่นะครับมาไว้ให้เป็นองค์ความรู้ให้ได้มากที่สุดให้เกษตรกรอื่นๆนะครับหรือว่ากลุ่มอื่นได้มาเรียนรู้ไปกับเราด้วยนะครับมันจะทำให้กลุ่มเกษตรกรในบ้านเรานี่มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ
และตอนนี้ศูนย์เรียนรู้ชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขสยามคูโบต้าเกษตรทิพย์พร้อมแล้วที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆทางด้านการเกษตรส่งต่อถึงทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ค่ะ
ครับพวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้เข้าเยี่ยมชมจะนำความรู้ด้านการเกษตรที่ได้จากที่นี่กลับไปพัฒนาชุมชนของทุกๆท่านต่อไปนะครับ